สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาพรปรีชา รหัสนักศึกษา 6346702001 นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนบ้านสวนอาย นายประเสริฐปานอิน เรื่องการกำหนดเป้าหมายของสถานศึกษาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าท่านผู้บริหารจะมีการกำหนดอย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ กับผม นายประเสริฐปานอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนอาย โรงเรียนบ้านสวนอาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลละอาย อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียน 62 คน มีบุคลากรครูที่เป็นข้าราชการ 3 คน เป็นลูกจ้าง 3 คน มีธุรการ 1 คน โรงเรียนบ้านสวนอายจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นป.1 ถึงระดับชั้นป.6 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านสวนอายสำหรับปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา มีผล การเรียน การสอบระดับชาติ NT สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้าน ภาษาและก็ด้าน ทักษะคิดคำนวณ โรงเรียนบ้านสวนอาย มีเป้าหมายของสถานศึกษา ตั้งไว้ที่ร้อยละ 95 ซึ่งนักเรียนได้ผ่านเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ ความเข้าใจ ด้านคุณธรรม จริยธรรม ผลงานที่ผ่านมาโรงเรียนบ้านสวนอาย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านโอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ทั้ง 4 วิชา และก็ NT สูงกว่าระดับประเทศด้วย ส่วนสภาพทั่วไปโรงเรียนบ้านสวนอาย ตั้งอยู่ในพื้นที่ ที่มี ชุมชนเข้มแข็ง ผู้ปกครอง นักเรียนให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าโรงเรียนบ้านสวนอายจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ก็เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพที่ได้รับการยอมรับ จากชุมชน ในการพัฒนาโรงเรียนแต่ละครั้งชุมชนก็เข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดการ ไม่ว่าจะเป็น ด้านสถานที่ ด้านการระดมทุน และก็ด้านอื่นๆนะครับ คณะกรรมการ ผู้ปกครอง คณะครู ทุกคน มีความภูมิใจ ในการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ซึ่งเป็น จุดที่แข็ง ทำให้โรงเรียนบ้านสวนอาย สามารถดำรงอยู่ได้และพัฒนาการศึกษา ของนักเรียนให้เจริญ มาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ